I am so in love with you. Whatever you want to do is alright.
ช่วงเมนูดาวสนับสนุนโดย
When you're down and trouble and you need a helping hand.
แล้วก็ถึงเวลาที่ต้ารอคอยนะพี่รู้เพราะว่าพี่พาต้าไปตะลอนตะลอนตะลอนทั้งวันถึงแม้ต้าจะไม่บ่นแต่พี่รู้ว่าต้าเนี่ยหิวมาก
ต้าแบบหิวจนต้าขี้เกียจบ่นแล้วอะ ต้าบ่นทุกเทปเลยวันนี้ต้าก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะไม่บ่นมั่ง
เพราะรู้อยู่แล้วว่าก็ต้องมากินใช่ไหม
ถูก
แล้วพี่ก็ต้องสรรหาร้านที่สวยๆอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็เป็นอาหารทะเลสดๆด้วย
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกันเองแอทเพียค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็พิญญาเขาก็สั่งอาหารมาเต็มเลยนะคะเต็มโต๊ะแล้วด้วยไหนมีอะไรบ้าง
อือฮึ อ่ะ
อันนี้ต้ารู้
ให้แนะนำอะไร
หอยชักตีน
อุ้ยพูดจาไม่เพราะเลยอ่ะ
หอยชักเท้า หอยมีอะไร
นั่นแหละ
บาทา <laughs> หอยชักเท้า
อ่ะแล้วนี้ล่ะ
นี่
เบื่อทอดทำไมถึงเรียกว่าเบื่อทอด
พวกเขาทอดทีละเยอะๆทีละเป็นเบื่อ
โอ้ยเก่งที่สุดอ่ะ
เก่งเนาะ
อ่ะต่อไป
ปู
ปูมานึ่งแล้วต้ารู้เปล่าว่าอาหารทะเลนะจะมีแบบอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันใช่ป่ะบางอย่างที่อ่าวไทยก็จะอร่อยกว่าบางอย่างที่อันดามันก็จะอร่อยกว่าแต่ว่าปูที่เนี่ยอันดามันจะอร่อยกว่า
หรอ
เนื้อจะหวานเชื่อป่ะ
เชื่อแต่เดี๋ยวพี่ย่างแกะให้ตาด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะพี่อยากให้ต้าแกะ
ไม่ได้แต่แกะปูไม่แกะไม่เป็นเหมือนกันใช่ปะ
แกะเป็นแต่ว่าขี้เกียจแกะอ่ะ
อ๋อพี่ย่าแกะเป็นไงพี่ย่าเคยสอนตาแกะตาจำได้
เออก็นั่นแหละสอนแล้วเดี๋ยวต้าแกะให้พี่ด้วยอ่ะต่อไป
แล้วอันนี้อร่อยเหมือนกันปะ
อร่อยอยู่แล้วค่ะตัวเบลเลอร์เลยกุ้งเผานะคะกุ้งเผานี่จะเป็นกุ้งลายเสือ อือฮึแล้วต่อไปก็เป็น
น้ำพริกกุ้งสด
เออเก่งมากอันนี้
แล้วเราก็มีน้ำพริกกุ้งเสียบเห็นไหม
ใช่แล้วแล้วก็มี
แกงไม่รู้มีปลา
ต้มส้มปลากระบอก อ่าแล้วต้ารู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ รู้ป่ะ
ก็ ขอดูกัน อันนี้มันยังมาเป็นตัวตัวอยู่ปะ ไม่เกี่ยว
แล้วยังไงอะ แล้วยังไง
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงๆ
จะบอกให้นะจ๊ะเหตุผลที่เขาเรียกน้ำพริกกุ้งเสียบเพราะว่าก่อนที่จะมาทำน้ำพริกเนี่ยเขาจะเอากุ้งอะ
ไปเสียบ
ไปเสียบไม้แล้วก็ย่าง ย่างเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำเป็นน้ำพริก
ไม่เห็นยากเลยแล้วอันเนี้ย
เท่านั้นแหละก็ไม่ยากนะแล้วทำไมไม่รู้อ่ะก็เป็นกุ้งสดๆไงก็กุ้งมาหั่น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 ก็แค่นั้นเองอ่ะ
แล้วอันเนี้ย
ไม่รู้ละกินดีกว่า
Yeah, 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 yeah. Hey, ain't it good to know that you've got a friend?
นี่เรืออะไรพี่ย่ามันเยอะแยะเต็มเลยเนอะ
อ๋อตรงนี้เป็นท่าเทียบเรืออ่าวฉลองก็คือว่าเอ่อถ้าเกิดว่าใครอยากไปเกาะต่างๆอ่ะก็สามารถมาขึ้นเรือตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นร้านอาหารตรงนี้บรรยากาศจะดีมากๆเลย
อืม
จะแบบเห็นเกาะต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวก็สามารถกินข้าวเสร็จนะคะก็เดินไปขึ้นเรือตรงนู้นได้เลย
And you know
กินหัวกุ้งไหม
wherever I am,
ต้า
I come
น่าเกลียดไปปะ
เดี๋ยวดิแป๊บเดียวเดี๋ยวเนื้อมัน
แล้วตัวเองเอาตัวแล้วหัวมาให้อ่ะ
Oh, baby, don't you know
เป็นไง
winter, spring, summer.
อร่อยเนื้อเป็นเหมือนแบบดึงๆอ่ะ มันยังเด้งๆอยู่เลยอ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะ
หวานไหม
หวาน
Lord, I'll be there, yeah, yes, I will. You've got a friend. You've got a friend. Ain't it good to know you've got a friend?
สวยเนาะ
มากอ่ะ พูดถึงนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะออกไปไหนนะคะหน้าหาดของเราเนี่ยก็สวยมากๆเลยสามารถที่จะดูพระอาทิตย์ตกได้ <laughs> เปียกแล้ว แต่วันนี้เสียดายนะคะที่เมฆเยอะไปหน่อยเราก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์ตกแต่จริงๆแล้วว่าตรงนี้ก็จะสวยมากๆเหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วทริปนี้เป็นไงบ้างต้าชอบอะไร
สนุกมากชอบหลายอย่างชอบทะเลชอบภูเก็ตจริงๆเป็นคนชอบภูเก็ตอยู่แล้วแต่ว่าชอบจริงๆนะคะทริปนี้ก็จะเป็นไปเลี้ยงเด็ก เพราะว่าเด็กๆน่ารักแล้วก็ขาดความรักจริงๆนะคะเวลาเราไปหรือว่าคนอื่นไปก็ได้เอาแค่ของไปให้หรือแบบไปเยี่ยมเขาเขาก็แบบหน้าตามีความสุขแล้วว่าอืม
เนาะ เออเขาดีใจแล้วค่ะก็ยังไงก็อยากจะฝากให้ให้ไปมอบความสุขให้กับเด็กนะไปทำกิจกรรมดีๆกับเขาด้วยละกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติ
ใช่มากๆเลยนะคะกับทะเลเนี่ยเขาบอกว่าภูเก็ตเหมือนเป็นแบบไข่มุกของอันดามันใช่ไหมที่พี่ยาบอกแล้วก็ช่วยรักษาความสะอาดนะคะถ้าเกิดเจอถุงหรือว่าเศษแก้วเนี่ยอย่าไปทิ้งลงทะเลนะคะแล้วก็อย่าไปทิ้งลงทรายด้วยนะคะเพราะว่าคนมาทะเลเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใส่รองเท้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโดนบาดได้ง่าย
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเก็บได้ก็ช่วยกันเก็บนะคะแล้วก็เอาไปทิ้งที่ฝั่งดีกว่าก็ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติไว้นะคะแต่เสียดายสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางททบห้าเวลา
ๆค่ะ ใช่ค่ะ เก้าโมงนะคะถึงเก้าโมงครึ่งค่ะทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I've got an angel. She doesn't wear any wings. She wears a heart that can melt my own. She wears a smile that can make me.